คุณผู้ชม พบกับผมกบบอนสีเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาจัดโปรแบ่งปันไม้นะครับ นี่มีมาให้อยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีอยู่สิบสองเซตนะครับ เซตหนึ่งมีสี่กระถางนะครับ จะอยู่ที่เซตละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับ เป็นการจัดโปรเนาะ ก็จะให้ไปในราคารวมส่งนะครับ มาจะอยู่ในกระถางสี่นะครับ เดี๋ยวเริ่มจากเซตแรกนะ นี่เซตแรกจะมีชายชนนะครับ ชายชนหนึ่งกระถางไซส์โตแล้วนะ ชายชน แล้วก็จะมีเป็นทองศิลาครับด่างสวยมากนะทองศิลา นี่นะครับ หนึ่งกระถาง แล้วก็จะเป็นปีศาจแดงผ่าจากแม่ลูกตาลนะครับ ตัวนี้จะเป็นต้นลุ้นด่างนะ หนึ่งกระถาง แล้วก็มณีล้อมเพชรนะครับ นี่ด่างมาสวยๆทุกใบนะครับ หนึ่งกระถาง สี่กระถางนี้จะอยู่ที่เซตที่หนึ่งนะครับ เซตที่สองจะมีนพเก้าครับ นี่ด่างหลายสีนะ มีเหลืองเข้าด้วยนะครับ นพเก้า แล้วก็จะเป็นรัศมีเงินนะครับ ป้ายทุกใบนะ ก็จะมีเป็นมงคลปฐมนะครับ ด่างสวยๆก็จะเป็นดารานพรัตน์ครับ หน้าเข้มๆเลยนะ ด่างทุกใบนะครับ สีกระถางนี้อยู่เซตที่สอง ต่อไปเซตที่สามนะครับ เซตที่สามจะมีดารานพรัตน์ไซส์ใหญ่เลยนะ เป็นตัวดาราหน้าเข้มๆนะครับ ไม้จะอยู่กระถางสี่แต่ว่าไม้เขาโตมากแล้วนะ ดาราหนึ่งกระถาง แล้วก็ชายชนหนึ่งกระถางนะครับ นี่อยู่เซตที่สามนะ นี่จะเป็นเดทินี่นะครับ เป็นไม้ก้านแข็งฟอร์มเตี้ยนะเดทินี่ ตัวนี้ก็ด่างสวยเลยครับ แล้วก็จะเป็นพรพุทธะนะครับ ป้ายมาสวยๆ อันนี้ก็จะอยู่สีกระถางนี้อยู่เซตที่สามนะครับ อันนี้จะเป็นเซตที่สี่นะ จะมีอสงไขยครับ ป้ายทุกใบนะ ก็อันนี้จะเป็นเศรษฐีพันล้านนะครับ นี่นะ ก็จะเป็นดารานพรัตน์ป้ายแบบนี้นะครับ ป้ายทุกใบเลย หนึ่งกระถาง ก็จะเป็นไก่เศรษฐีครับ ฟอร์มสวยๆเลยนะไก่เศรษฐี หนึ่งกระถาง สี่กระถางนี้จะอยู่ในเซตที่สี่ ไปดูเซตที่ห้านะครับ เซตที่ห้าจะเป็นพิมานประกายดาวครับ เซตที่ห้า หนึ่งกระถางนะ ป้ายทุกใบนะครับ แล้วก็เป็นรัตนรุ่งเรืองครับ ไซส์ใหญ่ๆเลย ติดด่างมาแบบนี้ติดด่างทุกใบนะ รุ่งเรือง อันนี้ก็จะเป็น มนรัตนะนะครับ ด่างสวยทุกใบนะครับมนรัตนะ แล้วก็จะเป็นมณีมันตาด่างทุกใบนะครับ พอดีเข้ามาถ่ายในเพิงนะครับวันนี้ลมแรง จัดเซตมาถ่ายในเพิงก็จะดูร่มๆหน่อยนะมืดๆหน่อย อันนี้สี่กระถางนี้อยู่เซตที่ห้านะครับ อันนี้จะเป็นเซตที่หกเซตที่หกจะมี ใบหอกด่างเหลืองไซส์ใหญ่หอกมีหน่อแล้วด้วยนะ น่าจะมีหัวแล้วครับใบหอกต้นนี้ หนึ่งกระถาง แล้วก็อันนี้จะเป็นพญาล้างหูนะครับไซส์ใหญ่เลยหนึ่งกระถาง สังวานนพรัตน์นะครับ เป็นไม้กาบนะสังวานนพรัตน์หนึ่งกระถาง นี่ก็จะเป็นเหนือดวงครับป้ายทุกใบนะ ให้ไปที่หนึ่งกระถางครับ อันนี้จะอยู่ในเซตที่หกนะครับสี่กระถางนี้เหนือดวงก็คุ้มแล้วนะเซตนี้ ต่อไปเซตที่เจ็ดนะครับ เซตที่ที่เจ็ดจะมีพญามุจลินนะครับกำลังกัดสี อันนี้ก็จะเป็น เจ้าสาวนะครับป้ายแบบนี้เลยนะ ไซส์กำลังโตเลยนะครับ หนึ่งกระถาง อันนี้ก็จะเป็นศิลาหุ้มทองแผงนะครับเป็นตัวแผงด่างขาวด่างเหลืองนะศิลาหุ้มทอง ก็ได้ไปหนึ่งกระถางครับ แล้วก็กิตติมาศกิตติมาศป้ายสวยๆนะ ก็ได้ไปหนึ่งกระถางครับ สี่กระถางนี้จะอยู่ในเซตที่เจ็ด นี่ก็จะเป็นชุดที่แปดนะครับ ชุดที่แปดจะเป็นทองทองสยามไซส์โตๆเลยนะ ตัวนี้ด่างสวยเลยครับทองสยาม ได้ไปหนึ่งกระถาง แล้วก็จะเป็นวันเสาร์ไม้ใบกลมๆนะครับสวยๆเลยหนึ่งกระถาง ก็จะเป็นลูกไม้กัดสีมาแบบนี้นะครับเป็นตัวกัดลายกัดสีแบบนี้นะ หนึ่งกระถางนะครับ ก็จะเป็นพรพุทธะนะครับ เหลืองสวยๆนะครับพรพุทธะหนึ่งกระถาง สีกระถางนี้จะอยู่ในเซตที่แปดนะครับ อยู่ชุดที่เก้า นี้ชุดที่เก้านะครับจะเป็น เหลืองวันชนะนะครับนี่ด่างสวยๆนะ หนึ่งกระถาง แล้วก็จะเป็นวาสุกีนะครับ เรือนะเป็นไม้ตับเรือเรือวาสุกีหนึ่งกระถาง อันนี้ก็จะเป็น เดทินี่นะครับด่างสวยๆทุกใบก็หนึ่งกระถางครับ แล้วก็จะเป็นทองล้นฟ้านะ ได้ไปหนึ่งกระถางนะครับทองล้นฟ้า สีกระถางนี้จะอยู่ในเซตที่เก้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดที่สิบนะ อันนี้จะเป็นมนบางแสนนะครับชุดที่สิบก็จะมีมนบางแสนหนึ่งกระถางป้ายสวยๆเลย นี่ก็จะเป็นศิลาเพชรครับศิลาเพชรแผงออกมาป้ายๆนะตัวนี้ กำลังกัดสีครับหนึ่งกระถาง อันนี้ก็จะเป็น สังวานนพรัตน์ครับไซส์โตๆเลยหนึ่งกระถาง นี่ก็แสงทองคำนะครับ ติดด่างเหลืองกระจายทุกใบนะ นี่ก็อยู่ในเซตที่สิบนะครับ สี่กระถางนี้ เราไปดูชุดที่สิบเอ็ด ชุดที่สิบเอ็ดจะมี ทองศิลาครับ ด่างสวยๆนะทองศิลา หนึ่งกระถาง อันนี้จะเป็นเจ้าจักรพรรดินะครับ ด่างสวยๆเลย กัดลายมาแล้วด้วยนะ หนึ่งกระถางนะครับ พญาล้างหูครับ กัดสีแล้ว ไม้อยู่กระถางสี่ดูว่าเขาใหญ่มากแล้วนะ ได้ไปหนึ่งกระถางนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมณีล้อมเพชรนะครับนี่ เปิดด่างมาสวยๆเลยนะ ก็ได้ไปหนึ่งกระถางครับมณี สี่กระถางนี้จะอยู่ในเซตที่สิบเอ็ดนะครับ ไปเซตที่สิบสองครับ เซตสุดท้าย จะเป็น พันท้ายนรสิงห์แผงใบยาวนะครับ เขาจะแผงกัดสีใบยาวๆนะ หนึ่งกระถางครับ สีกาญจนาเจนสองนะครับ นี่เป็นตัวเจนสองนะ ได้ไปหนึ่งกระถางครับ มงคลปฐมครับ ด่างสวยทุกใบ ไซส์โตแล้วด้วยนะ ได้ไปหนึ่งกระถางครับ นี่ก็จะเป็นดารานพรัตน์หน้าเข้มๆนะครับ ได้ไปหนึ่งกระถาง สี่กระถางนี้อยู่ในเซตที่สิบสองนะครับ ครับก็หมดทุกเซตแล้วนะครับวันนี้สนใจเซตไหนโทรหรือว่าแอดไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า ห้า เก้า แปด สี่ สาม เก้า สอง นะครับ ก็จะอยู่ที่เซตละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ก็ ส่งฟรีทุกเซตนะครับ เป็นราคารวมส่งให้แล้วเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกบบอลสีด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมีไม้ราคาเบาๆก็จะมาแบ่ง เอฟ ซี พี่ๆ ทุกคนนะครับ ก็ ขอโชคดีมีความสุขในช่วงปีใหม่นี้นะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ดูจนจบไลฟ์นะครับ สวัสดีครับ